สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะในช่วงระยะเวลานี้มีดวงดาวที่โคจรถอยหลังหลายๆดวงนะคะจะส่งผลอย่างไรนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในทุกๆวันอาทิตย์เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะคะจิราก็จะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีให้กับท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหานะคะก็อย่าลืมค่ะโทรเข้ามาในรายการได้เลยนะคะแต่สงวนสิทธิ์หนึ่งท่านต่อหนึ่งคำถามนะคะในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมจะต้องทราบว่าท่านผู้ชมอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรแต่ถ้าไม่ทราบนะคะก็อย่าลืมนะคะส่งข้อมูลวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีพศที่เกิดและเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะก็จะผูกดวงวังลัคนาให้กับท่านนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีดวงดาวหลายๆดวงนะคะโคจรถอยหลังไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์ในชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะเป็นเรื่องอะไรจีราก็จะพยากรณ์ไปทีละเรื่องให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพราะดวงดาวแต่ละดวงที่โคจรถอยหลังนี้นะคะเขามีเงื่อนของระยะเวลาที่ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นค่ะเราจะต้องดูไปทีละเรื่องนะคะเพื่อความเข้าใจของท่านผู้ชมนั่นเองนะคะอันดับแรกนะคะเราก็มาดูที่ดาวพระพุธเลยค่ะดาวพระพุธดวงนี้นะคะก็มีความหมายในเรื่องภพโชคลาภของท่านและอีกความหมายหนึ่งก็คือภพมรณะดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบเก้าสิงหาคมนั้นดาวดวงนี้นะคะอยู่ในภพการงานของท่านและหลังจากนั้นไม่นานนะคะในวันที่ยี่สิบสิงหาคมไปจนถึงวันที่หนึ่งกันยายนนั้นเขาก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภหลังจากนั้นไม่นานนะคะก็โคจรเข้าไปอยู่การเงินแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานก็กลับมาอยู่ในภพ โชคลาภอีกครั้งค่ะเพราะฉะนั้นฟังแล้วนะคะท่านผู้ชมอาจจะงงจิราก็ขอสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับฟังแบบง่ายๆเลยนะคะตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมเป็นต้นไปเลยจนถึงวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนั้นท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะในเรื่องของการงานของท่านในเรื่องของผลประโยชน์ของท่านสำคัญมากที่สุดก็คือที่คำพูดและการเซ็นเอกสารสัญญานะคะช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจจะมีการงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการซื้อมาขายไปเกี่ยวกับการเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆหรือบางท่านก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับการตลาดการประชาสัมพันธ์งานสื่อข่าวอะไรต่างๆเหล่านี้หรือบางท่านก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์นั้นนะคะ การงานนะคะมีดีในระดับหนึ่งและก็ให้ผลประโยชน์ในตรงจุดนี้มากเลยทีเดียวนะคะในช่วงระยะเวลานี้แต่ดาวดวงนี้มีเกณฑ์การโคจรกลับไปกลับมาระหว่างการงานและโชคลาภดังนั้นค่ะสำคัญคือคำพูดของท่านท่านจะพูดอย่างไรหรือจะเซ็นสัญญาอย่างไรให้ท่านได้ผลประโยชน์มากที่สุดก็อยู่ที่ท่านผู้ชมเองนะคะว่าจะมีการเจรจาอย่างไรนั่นเอง หรือถ้าการพูดจาหรือการเจรจาของท่านนะคะถ้าท่านพูดไปในทางที่ไม่ดีผลประโยชน์ต่างๆเหล่านั้นก็อาจจะเป็นผลเสียสำหรับท่านก็เป็นไปได้ช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้นะคะก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารสัญญานะคะดาวดวงต่อไปนะคะก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็หมายถึงการเงินของท่านแล้วก็หมายถึงภพปุตตะถ้าท่านใดนะคะในพื้นดวงเดิมของท่านนะคะมีดวงเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายการเงินในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สองธันวาคมนั้นนะคะดาวดวงนี้มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือการลงทุนระยะสั้นๆจะต้องมีความระมัดระวังให้เป็นอย่างมากเลยนะคะอาจจะไม่ได้ดังที่ท่านหวังก็อาจจะมีการพลิกนะคะไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดหมายก็เป็นไปได้ค่ะ และในตรงจุดนี้นะคะบางท่านก็อาจจะมีธุรกิจใหม่เข้ามาตามปกติแล้วนะคะการเงินก็เข้ามาดีเด่นมาตลอดนะคะแต่หลังจากที่ดาวดวงนี้ตั้งแต่ยี่สิบสามกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สองธันวาคมนั้นเขามีเกณฑ์การโคจรถอยหลังเงินในตรงจุดนี้นะคะก็อาจจะมีการนะคะไม่สะพัดเหมือนที่ผ่านมาอาจจะนิ่งๆหรืออาจจะไม่ตรงตามที่ท่านคาดหวังอีกเช่นเดียวกันนะคะในตรงจุดนี้ก็ขอให้บริหารให้ดีๆนะคะ เมื่อเราพูดถึงดาวพระพุธและดาวพระพฤหัสแล้วนะคะดาวดวงต่อไปก็คือดาวพระเสาร์ดวงนี้ค่ะดาวพระเสาร์ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะจะมีความหมายเกี่ยวกับสังคมคนรอบข้างการติดต่อสื่อสารการเดินทางระยะสั้นๆในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบตุลาคมนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จิลากล่าวมานะคะอาจจะไม่ได้เป็นดังที่ท่านหวังค่ะบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือในการเจรจาติดต่อสื่อสารใดๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะทำให้ท่านนะคะเกิดความรู้สึกเครียดวิตกกังวลไม่ได้ดังที่ท่านหวังอีกเช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระพฤหัสหรือดาวพระเสาร์นั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีสติและก็นำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ